สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนายเอ็มเมอร์เกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะทำการบวก Cristiano Ronaldo EC นะครับก็ไปเริ่มเลยครับหน้าบวกเข้าทีมครับจัดการทีมครับก็เป็นการบวก4นะครับวันนี้ patch ใหม่ครับ patch ใหม่ก็บวกครับที่ค่าขึ้นก็ patch สำหรับ patch ใหม่ครับเงินก็ไม่เฟ้อมากครับโอ้โหปี06ยังไงล่ะเว้ย รอตายรอใจมัว เฮ้ยเราต้องย้ายเป็น GK ดิไม่ได้ GK ก่อน GK ปึ๊บโอเคครับสูตรเดิมครับ GK พอ GK เสร็จครับกดครับทำท่าเหมือนจะกดนะครับพอกดปุ๊บ ดวงแตกหายกดออกครับแล้วกดออกครับไป พอกดออกเสร็จนะครับเราก็จะไปหน้าเกมปุ๊บเราก็เตะให้เข้าโกนะครับปั๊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 บ โอ้โห เอาให้เข้าครับเอาให้เข้าไม่เข้านี่เดี๋ยวมันจะไม่เข้า ปั่นไหมอึ๊บโอ้โห ถ้ามันออกคือกดเข้าบวกเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียสูตร ไปครับเข้าบวกเลย จัดการนักเตะครับ อัปเกรดครับ Cristiano Ronaldo นะครับก็บวก4มีราคา707ล้านโหราคาตกเลยนะ707ล้านเนี่ยผมใช้ Silver Gold นะครับในการอัปเกรดแล้วก็ใช้แต้ม500,000อันนี้มันต้องติดละเข้าชน4ครั้ง 1 2 3 4ลุย มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เอาหน่อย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  เฮ้ย โอ้โหแตกพ่องตาย เว้ย ไอสัตว์ กูคืนเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยโอ้พ่องได้กูคืนมึงศูนย์ กูคืนในครั้งมึงดิเดี๋ยวกูชิบหาย2ไป3 3 3 3โอ้แค่บวก2นะครับบวก3ไม่มา ไม่เป็นไรครับผมไม่คิดมาก พอดีปีโด2016มามันดีกว่าอยู่แล้ว ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับก็จะมีคลิปใหม่อัพลงทุกวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์นะครับก็อัพลงเรื่อยๆนะไม่มีอะไรทำแล้วก็สำหรับแมตช์อัพนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับ ก็ลิเวอร์พูลชนะไป 2-0 นะครับก็ถือว่าเก่งนะครับลิเวอร์พูลนี่ชนะทีมรองอันดับที่1ได้ ก็ขอให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับเพราะว่าเห็นรองมาหลายทศวรรษแล้วไม่ได้แชมป์สักที ก็เล่นโหดๆไปได้แชมป์นะครับ สำหรับแมนยูที่เตะก็ยังไม่ได้เตะนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป เอาเป็นว่าฝากกด subscribe กดติดตามด้วยครับ See you goodbye.